หุ้นที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือหุ้น Malee นะครับที่ราคาเนี่ย breakout แนวต้านในระดับ 5 ปีนะครับแล้วก็สามารถ break space ราคาที่ 10 บาทขึ้นไปได้นะครับในการขยับของช่องราคา 9 บาทกับ 10 บาทเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอยู่ แต่ราคาเนี่ยสามารถเบรกและยืนเหนือที่ราคา 10 บาทได้เนี่ยนะครับก็เป็นสัญญาณเบรกที่ค่อนข้างมีความสำคัญ เราย้อนหลังกลับไปดู วัฏจักรของหุ้น Malee ก่อนว่าก่อนหน้านี้อยู่ในวัฏจักรไหนอยู่ stage ไหนนะครับเราจะได้รู้วัฏจักรหุ้น เราจะได้รู้ที่มาที่ไปของหุ้น ผมเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2016 ราคาหุ้น Malee เนี่ยขึ้นไปทำจุดสูงสุดไว้ที่ 60 บาท 50 สตางค์หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็เกิดสัญญาณจบรอบของหุ้นตัวนี้นะครับตั้งแต่ปี 2016 เป็นต้นมาที่บริเวณราคา 61 บาท 50เนี่ยนะครับก็เป็นขาลงมาตลอด แล้วก็มาทำจุดต่ำสุดไว้ที่ราคาประมาณ 3 บาท 16 สตางค์จากจุดสูงสุดลงมาถึงจุดต่ำสุดเนี่ยหุ้นร่วงลงมาถึง 94% มูลค่าที่หายไปค่อนข้างเยอะมากนะครับ 94% เนี่ยถ้าพูดให้เห็นภาพเนี่ยนะครับท่านซื้อหุ้นที่ 61 บาท 50 สตางค์ด้วยจำนวนเงิน 1 ล้านบาทเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าท่านถือจากจุดนั้นลงมาถึงจุดต่ำสุดเนี่ยนะครับเงิน 1 ล้านบาทของท่านเนี่ยจะเหลือแค่ 60,000 บาทครับนี่นะครับคือความน่ากลัวของหุ้นขาลงนะครับและท่านต้อง ถือติดอยู่อย่างนั้นเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี 2016จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับท่านเสียเวลา 7 ปีและไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ หรือจะมีโอกาสหรือเปล่านะครับที่ราคาหุ้นเนี่ยจะกลับไปสู่จุดเดิม กลับเข้ามาที่เรื่องของเราต่อนะครับหลังจากที่ราคาหุ้นลงมาทำจุดต่ำสุด หลังจากนั้นเนี่ยนะครับราคาหุ้นก็ได้วิ่งไซด์เวย์ออกข้าง อันนี้เป็นภาพใหญ่ของราคาหุ้น Malee นะครับได้วิ่งไซด์เวย์ออกข้างครับตั้งแต่ปี 2018 จนถึงปัจจุบัน และราคาหุ้นเนี่ยนะครับก็ได้สร้างแนวต้านไว้ที่ประมาณ 9 บาทกว่า เป็นแนวต้านสำคัญในระดับ 5 ปีเลยนะครับ แนวต้านระดับนี้เนี่ยนะครับเป็นแนวต้านที่มีความสำคัญมาก เหตุผลที่ราคาหุ้นมันไซด์เวย์ออกข้างเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานเนี่ยมันเป็นเรื่องของปริมาณหุ้นครับ คือหมายความว่าการที่ราคาหุ้นเนี่ยนะครับมันร่วงลงจากจุดสูงสุดลงมาถึงจุดต่ำสุด ปริมาณหุ้นโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะค้างอยู่ที่บนดอยแถวๆเนี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่จะเกิดวัฏจักรใหม่เกิดแนวโน้มใหม่เนี่ยนะครับสำหรับหุ้นที่ร่วงลงมาและมูลค่าหายไปถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับมันเป็นธรรมดาที่ก่อนจะเกิดแนวโน้มหรือเกิดวัฏจักรขาขึ้นในรอบใหม่เนี่ยนะครับมันจะต้องเกิดการสะสมและการสะสมเนี่ยจะต้องกินระยะเวลาที่นานมากนะครับเพราะมันจะต้องดึงปริมาณหุ้นโดยส่วนใหญ่ที่มันติดอยู่ข้างบนเนี่ยลงมาไว้ข้างล่างก่อนนะครับยิ่งราคาหุ้น ร่วงลงมากเท่าไหร่ ยิ่งต้องใช้ระยะเวลาที่นานพอสมควรในการดึงปริมาณหุ้นโดยส่วนใหญ่จากบนดอยเนี่ยลงมาไว้ข้างล่าง กรณีของ Malee เนี่ยเป็นกรณีที่สามารถเป็นกรณีศึกษาได้นะครับ ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันครับ ราคาหุ้นได้มีการเบรกแนวต้านสำคัญที่ประมาณ 9 บาท 50 กว่าสตางค์ขึ้นไปสำเร็จ และที่สำคัญเลยเนี่ยนะครับ ราคาหุ้นสามารถยืนเหนือที่ราคา 10 บาทได้ คือเป็นการข้าม spread ระหว่าง 9 บาทไป 10 บาท ที่จะมีช่องของ Bid Offer เนี่ยแตกต่างกัน แต่สัญญาณซื้อจาก การ breakout ที่แนวต้านอย่างเดียวเนี่ยเพียงพอไหม ไม่เพียงพอครับ ต้องมี volume สนับสนุนราคาที่ breakout ขึ้นไปด้วยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับคือ volume ในวันที่เบรกเนี่ยสูงมากนะครับ อยู่ที่ประมาณ 25 ล้านกว่าๆนะครับ ซึ่งเป็นปริมาณการซื้อเพื่อให้ราคา breakout ที่ค่อนข้างสูงนะครับ และที่สำคัญเลยคือสัญญาณ confirm จาก RSI ครับ RSI เนี่ยนะครับจะต้องอยู่ในระดับ 70% หรือเกินกว่านั้นได้เนี่ยยิ่งดีนะครับ และในวันที่ breakout เนี่ย RSI เนี่ยสูงถึงระดับ 77%มันแสดงให้เห็นถึงแรงของการ breakout นะครับ เราสามารถใช้องค์ประกอบทั้ง 3 สัญญาณเนี่ยนะครับเป็นจุดเข้าซื้อได้ ที่ผมอธิบายมาทั้งหมดเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆนักลงทุนเห็นภาพในเรื่องของสัญญาณเข้าซื้อนะครับ แต่มันเป็นการ breakout ที่สวนเทรนกับตลาด เพราะตลาดในปัจจุบันเนี่ยเป็นขาลง สัญญาณ breakout ที่เกิดขึ้นในสภาวะตลาดที่เป็นขาลงเนี่ยจะมีความผิดพลาดหรือว่ามีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างต่ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสำหรับคนที่จับสัญญาณนี้เข้าซื้อเนี่ยนะครับอย่าลืมจุด stop loss ด้วยนะครับ จุด stop loss ของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันแล้วก็ไม่เท่ากันนะครับ เพราะแต่ละคนเนี่ยนะครับจับจังหวะซื้อในราคาที่ไม่เท่ากัน และยอมรับความเสี่ยงได้ในระดับที่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย stop loss ของแต่ละคนเนี่ยก็ต้องไปพิจารณาเอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีทุกท่าน สวัสดีครับ